ครับก็มาดูต่อนะของกระบวนการขายนะฮะซึ่งขายตรงนี้เราจะเจอแค่รับเงินมัดจำขาย หรือส่งสินค้าแล้วก็รับคืน ลดหนี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังมีกระบวนการที่ยังไม่จบก็อยู่ที่การเงินนะครับอยู่ที่ ลูกหนี้นะครับตรงนี้คือตั้งหนี้ทับลูกหนี้ก็คือใบเพิ่มหนี้นะครับตรงนี้ นะมาดูตรงนี้ก็กดเพิ่ม เคสนี้อย่างเช่นเราขายสินค้าให้ลูกค้าราคาสิบห้าบาทแต่ปรากฏว่าเราเปิดแบงก์กับภาษี ใบละสิบบาทไป นะเราก็ต้องขาดอีกห้าบาทใช่ไหมแล้วก็มา เปิดใบเพิ่มหนี้ตรงนี้ครับนะก็คือตั้งหนี้ลูกหนี้ก็แอดเข้าไป เลขที่เอกสารนี้เป็นเลขที่เอกสารตามลูกค้านะวันเดือนปีตามเอกสาร ชื่อลูกหนี้เนี่ยก็คือตามเอกสารลูกค้านะก็มาดูว่าลูกค้ารายนี้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า ถ้าอยู่อยู่แบบรวมหรืออยู่แบบแยก แล้วก็ถ้าไม่อยู่เนี่ยก็คือเป็น อัตราภาษีคือศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ตรงนี้เลย นะครับดูซิว่าใส่อะไรต่อ นะยื่นภาษีเมื่อไหร่นะถ้าเป็นการยื่นเพิ่มเติมก็ติ๊กตรงนี้นะครับผังบัญชีตรงนี้นะ ผังบัญชีตัวนี้นะตั้งหนี้ นะ ก็คือเราเพิ่มหนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นการ ขายสินค้าไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็น สีนะ รายได้จากการขายอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ยอดนะฮะใส่ยอดสมมติว่าหนึ่งร้อย นะครับมาดู นะ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่ลูกหนี้นะมันก็เลยหายหายส่วนหนึ่งนี้ให้ดูว่าเนี่ย เห็นไหมร้อยหนึ่งก็จะขึ้นให้อัตโนมัติ เสร็จทีนี้ ตรงนี้มันมีเรื่องไปกระทบกับเงินมัดจำไหมบางครั้งคือ รับเงินมัดจำมาแล้ว อย่างเงี้ยฮะแล้วเรา เราสามารถเอามาตัดหนี้ได้เราก็จะใส่ นะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยซับซ้อนว่ามีตรงนี้มาแต่ถ้ามีแล้วก็ไปเรียกใส่ได้เห็นไหมฮะเรียกใส่ได้ นะ นะครับมันก็จะเข้ามาหักให้เราก็มาดูกด เอฟ เก้า นะเนี่ย เอฟ เก้า เปลี่ยนหรือว่าใช้คลิกก็ได้ เรามาดูสมุดรายวันนะถ้าเป็น อ่าตรงนี้ตั้งหนี้เนาะ ตั้งหนี้ลูกหนี้ เห็นไหมฮะ ก็คือถ้า ถ้าเรา ตั้งหนี้ขึ้นมาแล้วลูกค้าลูกหนี้จ่ายให้เราเป็น เงินสดนะฮะเราก็จะใส่ศูนย์สามแต่ถ้ายังเราก็ใส่ศูนย์หนึ่งนะเป็นสมุดบัญชี รายวันขายพอเสร็จปุ๊บไอ้ตรงนี้จะขึ้นให้อัตโนมัติเราก็กดเซฟ